ค่ะวันนี้แม่น้องผักบุ้งจะพามากู้คืนรูปภาพที่เราได้ลบไปหรือว่า เวลาเราเปลี่ยนmemory card นะคะ รูปภาพมันก็จะลบไปด้วยเนาะเรามากู้คืนยังไงมาดูกันเลยค่ะเนาะเราไปที่ Play Store เลยนะคะ ไปกดคำว่า คำนี้เลยค่ะ Dig Deep Image Recovery นะคะคำนี้เลยเนาะคำที่แม่น้องผักบุ้งพิมพ์ไว้แล้วเนาะ คำนี้นะคะกดคำนี้เนาะมันก็จะขึ้น ตัวนี้เลยค่ะ อันบนเนาะสีส้มๆเนี่ยค่ะ ขึ้นมา Dig Deep Imager นะคะ ตัวนี้เราก็กดเข้าไปติดตั้งเลยนะคะ ติดตั้งเลยเนาะ พอเรากดติดตั้งปุ๊บ เราก็รอนะคะ เนี่ยค่ะ มันได้แล้วเนาะมันกำลัง นี่อยู่เนาะพอมันได้แบบนี้เราเข้าไปเปิดเลยค่ะ เปิดปุ๊บมันก็จะขึ้นแบบนี้เนาะมันจะขึ้นหน้านี้เลยเนาะเราก็อนุญาตนะคะ อนุญาตไปก่อนเนาะ เนี่ยค่ะ มันจะขึ้นมาหน้าแบบนี้เรา มันบอกมันเป็นโฆษณาเนาะเราไม่ต้องไปเปิดนะคะ เรา ขึ้นข้างบนนี้เลยค่ะ ไปที่แอปเนาะมันบอกเนาะไปที่แอป อันนี้ทำแบบ ง่ายๆนะคะ อันนี้ไม่ต้องไปกดออกนะคะ no thank you นะคะ ไม่ต้องไปสนใจมันเนาะ พอมาถึงนี่แล้วเราก็มา back นะคะ มันมีลูกศรว่า back เนาะ เรากดไปเลยค่ะ back เนี่ยค่ะ มันก็จะมีรูปภาพที่เราเคย delete หรือลบไปแล้วเนาะ มันก็จะขึ้น มาประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ การกู้คืนรูปภาพจะทำยังไงนะ เข้ามาเลยค่ะ พออันนี้นะคะ แม่น้องผักบุ้งแตะเข้าไปเนาะ จะเอารูปคืนมาแตะเข้าไปค่ะ แตะเข้าไปเลย อันนี้ถ้ามันเป็นมาแบบนี้เนาะ มันจะมีกากบาท ทิ้งหรือปิดเราก็ปิดเลยค่ะ ไม่ต้องไปสนใจมัน มันก็เข้ามาหน้านี้แล้วเนาะ แม่น้องผักบุ้งก็จะกู้คืนรูปเนาะ แตะไปตรงนี้ให้มันเป็นกรอบสีส้มเนาะ แตะให้หมดเลยก็ได้นะคะ เนี่ยพอเราแตะปุ๊บ แตะหมดแล้วเนาะ เราไปที่ตรงนี้เลยค่ะ Restorer นะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะบอกว่ามันก็จะมาหน้านี้เนาะ พอเราแตะหน้าเมื่อกี้เนาะ มันก็จะมา เนี่ยค่ะ พอมันแตะมาหน้า พอเราได้สีส้มแบบนี้แล้วเนาะ แล้วก็แตะตรงนี้เลยค่ะ Restorer เนาะ แตะปุ๊บ พอมันมาหน้านี้ปุ๊บ เราไปที่ เช็คค่ะ ไปตรงนี้ปุ๊บ เนี่ยค่ะ รูปภาพมันก็จะเข้ามาในโทรศัพท์เราเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ง่ายๆเลยนะคะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ